สู้สมรภูมิเอาตัวรอดสู้อย่างมีสไตล์
อ้าวเลยครับก็สวัสดีครับแล้วก็มาพบกับผม COMMONBAby CH อีกเช่นเคยนะวันนี้เราก็อยู่ในเกม
ไปตรงนั้น
Garena Free Fire อีกแล้ว นี่ วันนี้เรา ได้เลิกครับผม นี่ได้เลิกเรียน Free Fire แล้วพี่ดอกหลังจากไปเล่นอันดาว มา <laughs> ติดงอมงำได้หาขัวเอ้าวันนี้เราจะมาลุยกันในโหมด rank สี่คนนะครับผมสุ่มมานะฮะ อืม เราก็จะมาเก็บแต้มกันสักหน่อย เก็บแรงสักหน่อย ไปแดงสักหน่อย เออ เอาละครับ วันนี้มากับใครก็ไม่รู้สามคนนะครับ อืม อ่านชื่อเอาละกันนะครับผม อ่ะ มา โอ้ยอหย่างอยู่เทิงหัวเนี่ย เฮ้ยว่าได้เล่นโดนเนี่ยบ่รู้เรื่องอย่างน้ำเขาเลยเนี่ยอ่ะ มาครับผม วันนี้เรามาลงกันที่แมปชำระบาปครับผม ลงกันที่บาซิเลีย มันเปลี่ยนจังไดละบานที่นี่ไปต่อเฮาก่อนอื่นเลยก็ต้องหาเก็บปืนเก็บของเก็บทรัพยากรก่อนนะจ๊ะเออหาปืนก่อนเออ ได้ลูกซองรั่วปะอืมกับเบียดเอ็ดเอ้ยโอ้ได้เกาะสามมาท่านผู้ชม ได้เกาะแข็งแล้วครับผมอ่า แล้วตรงนี้มีอะไรอู้ เอ เค เอ เค สวยงามพระรามแปด อันใดบ่ได้ใส่เอาทิมไป อันนี้อะไรโอ้โห จับสองตรงนี้อะไรอืมระเบิดโอ้สกาสวยงามครับผมได้การโอ้ยจะเบาดอก <laughs> มันเบาเกินนะนี่เอาแล้ว ตรงนี้มีอะไรอีกโอ้บีสั้นว่ะเฮ้ยดูเหมือนว่าจะมีคนเหรอ มันจะมีคนเหรอ เดี๋ยวขอหาของก่อนโอ้มีอะไรโอ้ ได้ยาว่ะท่านผู้ชมเฮ้ยตรงนี้โอ้ เอ็ม พี ห้า ว่ะโอ้ทางนั้น น่าจะมีการ เปิดประเด็นกันเกิดขึ้นครับผมเราก็เก็บของก่อนแล้วก็ตามไปอู้นั่นเดียนเดไส้กันแล้วย่างตอกแตกตอกแตกอยู่อุ้ย
ไปตรงนั้น
มีเสียงตีนว่ะเฮ้ยท่านผู้ชมไปได้ไหมเฮามันเป็นจังไดล่ะฮือดูในบ้านหลังนี้ก่อนมีของอะไรให้เราใช้ไหมเนี่ยโอ้ มีกองขี้หนึ่งกองเหลืองอาห้าเลยโอ้โหมูยิ่งแล้วครับผมจังหวะนี้ใส่กันยับเลยแต่ผมยังไม่ไปหรอกเก็บของอยู่ว้าวหาขวาเอาโดดก็บอกอืมไปทำไมยังไงฮะเพื่อนจังหวะนี้ไหวหรือเปล่าโอ้โหมาแล้วพระเอกมาแล้วมันอยู่ไหนโอ้ยนั่นดิมันอยู่หันมึงมึงอย่างนี้นะมึงเห็นอย่างไรเรียบร้อยแตก ตัวแตกเลยเดียวอุ้ยไม่แล้วไม่แล้วเว้ยใจเย็นเพื่อนมันสิมาบ่ได้ดอกเดี๋ยวขึ้นไปซอยหมูก่อนโอ้มาเยอะว่ะมาเยอะว่ะมาเฟียไม่กลัวกลัวมาเยอะครับผมไปกลัวละกูจังหวะนี้เดี๋ยวมึงนำมาเฮ้ยมันมาแล้วมันมาแล้วเว้ยใจเย็นหมอมึงก็นำขึ้นมาตีละนำขึ้นมาตีละเก๋าบ่เก๋าบ่เก๋าบ่อืมยาจือ มึงเป็นดอยเป็นดอยนำมาทำไม หาวหลายบ่หาวหลายบ่ขึ้นมาอีกขี่ข้อกันมาบ่ได้ย่านบ่ได้ตึงสนดอกว่าเอออยู่ใส่ละเอา
ไปตรงนั้น
ขึ้นมาหรือยังโอ้มันอยู่กับเพื่อนยิงกันโป้งปังโป้งปังอยู่ข้างล่างเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ทางพุ่นกับมีมาเฮ้ยเอายังไงโอ้เพื่อนกูดาวแล้วหาขัวโอ้ยตาย แตกสองเลยบางนั้นก็ตายบางนี่ก็ตายเดี๋ยว เดี๋ยวหาดูก่อนมันมีกี่ตัวนี่เดี๋ยวสแกนเบิ่งกันโอ้ฝั่งนู้นยิงกันบุ้งบ้างบุ้งบ้างเลยว่ะท่านผู้ชมเฮ้ย แต่ว่าข้างล่างนี้มันมีตัวหนึ่งนะเมื่อกี้นะมันไปใส่แล้วบัดทีนี้เฮ้ยมันคือยิงกับโมอยู่วะ เฮ้ยเกี่ยวกระสุนก่อนเออ ไปใส่โอ้เพื่อนเพื่อนยังไม่ตายวะเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว ทางนั้นมันยิงกันวะเฮ้ย เหมือนเพื่อนจะไปเล่นในโหมดอันนั้นนะที่ตายแล้วก็ต้องไปแหลนเล่นกันก่อนเออไปสู่กันอีกรอบนึงอยู่ในโหมดคนตายนะแปลว่าไปเป็นวิญญาณเราไปสู่กันอยู่เทิงสวรรค์น่ะนะคันผู้ใดแบบว่า ชนะก็ลงมาเกิดใหม่เป็นมนุษย์เฮ้ยเอียงกูอะนี่ห้าขวดดักเอ้าถาก้อนถาก้อนมันอยู่ใส่หรอมันบ่มีตัวแลนมายิงงงๆเลยบ่ เฮ้ยมันเป็นยังไงมันเป็นยังไงเดี๋ยวนี้มันคือแลนมาเมื่อกี้มันเห็นอยู่นี่เด้สงสัยมันจะออกไปแล้วว่ะอืม เอาไงเพื่อน ไหวเปล่า ไปบ่ล่ะเอากับมันบ่ล่ะฮะเอากับมันบ่เว้ยมีตัววิ่งมาโอ้ยโดนไปยี่สิบห้ากับยี่สิบห้าเป็นห้าสิบ ถือไปสองนัดกับผมจังหวะนี้อืมจากไหนล่ะอืมมีตัวแลนบ่มีตัววิ่งผ่านกล้องไหมตอนนี้เราขอดูเชิงก่อนนะผมเออต้องเบิ่งเชิงก่อนได้บ่แม่นสิแลนมั่วซั่วไปก็ได้เด้หัวแตกตายเบิดเด้เออเอามา ไปครับผมจังหวะนี้ได้เลิกแล้วอืมมันใส่กันอยู่ทางผลโอ้มีตัวมาไหมเนี่ยฮะโอ้เพื่อนเกิดใหม่แล้วว่ะท่านผู้ชม เกิดเราไปลงทางผลว่าเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมีตัวให้ยิงฟรีไหมเนี่ยโอ้ มันใส่กันโป้งป้างโป้งป้างอยู่ตรงนั้นเราก็จะไปแจมซะหน่อยครับผมยังไงโอ้ยตรงนี้ไม่มีคนว่ะ ขึ้นมาดูข้างบนบ้านกันหน่อยฮะมีไหมโอ้โหโอ้ยนั่นเองมันอยู่บ้านหลังนั้นเฮ้ยนี่มันเห็นอย่างนั้น มันเสืองกันว่ะท่านผู้ชมอุ้ยมันแลนหลบเข้าไปในหลังเก้าอี้แล้วบักฮานี่ จังไหนล่ะโอ้เอาระเบิดไปแดกผม เอาระเบิดไปกินครับผมจังหวะนี้ไงอุ้ยบักฮานั่นแลนเข้าไปถือยิงตายซะบ่ถือยิงตายซะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย มันมีไอวอลท่านผู้ชมเฮ้ยใส่กันแล้วใส่กันแล้วโอ้โหเรียบร้อยตายป่ะนะตายป่ะนะโอ้โห น่าจะตายนะไอตัวที่วิ่งขึ้นไปข้างหลังอ่ะเออบ่เป็นหยังผมเฮาก็ขึ้นไปเซิงมันจังหน่อย มันอยู่ไสล่ะหลังเก้าอี้บ่เหรอจ้าเอ็ดหยังเลยออกมาแล้วออกมาแล้ว ออกมาบ่ล่ะออกมาบ่ออกมามึงตายขี้แอกแสกได้บอกไว้ก่อนครับผมเราหลอกล่อหลอกล่อมันปาระเบิดว่ะปาระเบิดว่ะเฮ้ยอ๋อมึงโดดขึ้นมาเอาเรียบร้อยมึงโดดออกมาแบบนี้โดดออกมาแบบนี้มันจะไปไหนรอดล่ะครับเรียบร้อยใส่แตกครับผมโอ้โหซ้ำทิมซ้ำทิมหู มามีซองยาวว่ะท่านผู้ชม ขอเก็บซองยาวมันสาก่อนนะผมเออจังหวะนี้เดี๋ยวเดี๋ยวอู้ลูกซองสวยงามไม่งั้นลูกกระสุนก็บ่มีบัดทีนี้ห้าหัว โอ้โห ปืนก็บ่มีลูกยิงถูกก็บ่ตายว่าซั่นเอ้ยพ่อใหญ่หม่ำว่าเฮ้อปืนเหลือสิบหน่วยห้าหัวมันสิยิงผู้ใดตายไปละสิบหน่วยนี่ เฮ้ยไปเฮ้ยมีคนอยู่ข้างบนนี้ว่ะยังไงมันอยู่ตรงไหนล่ะอยู่ตรงไหนเฮ้ยนั่นเองมันสิแลนผ่านหนามันแลนผ่านหนาไปโอ้ย โอ้ยกระสุนกับบ่มีห้าหัวดามึงมันวิ่งขึ้นไปที่หลบแล้วว่ะท่านผู้ชมเราวิ่งตามขึ้นไปเดี๋ยวโดนสวนเราก็ปาระเบิดใส่มันเลยนะครับผมเออมามึงเจอระเบิดกูแท้ เอาระเบิดไปแดกครับผมจังหวะนี้หูโดนลอยกลัวครับผมตามสิครับแบบนี้ก็ต้องตามมันแล่นไปใส่เรียบร้อยใส่แตก ลากก่อนโอ้ยบักฮานี่มึงลงมาหยังล่ะเรียบร้อยแตกไปน้ำกันครับผมเบิร์ดครับผมเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้า ลูกซองเหลือสามนัด ห้าหัวดาก
ตรงนี้โต้ตอบได้
โอ้ยมันดีได้ยิ่งไปบลาบันนี้โอ้มันมาอีกแล้วมันมาอีกแล้วตอกแตกตอกแตกอีกแล้วมันอยู่ไสวะ เฮ้ย อยู่ไสวะ อยู่เทิงบ่ดึกระเบิดอัดเลยจังหวะนี้บ่รู้ว่าอยู่ไส เก็บของก่อนโอ้โห กระสุนลูกซองก็ไม่มีว่ะท่านผู้ชมโอ้ยกูไปหาใส่นอระบัดทีนี้เฮ้ยอืมมันยังยังตอกแตกตอกแตกอยู่เลยวะเฮ้ย มันยังไงวะกูว่าข้างบนแน่เลยเดี๋ยวมึงเดี๋ยวมันอยู่ไสล่ะ หลังคาบ่ โอ้น่าสิแม่นว่าหลังคาว่าเบิ่งทรงแหละ เฮ้ยมาดูอยู่ไสล่ะเฮ้ยอยู่ไสล่ะอยู่ไสโอ้ยนั่นได้เห็นแต่ดากเอา ลูกซองอัดดากมันอุ้ยบ่แตกหาหัวอือไปหวันครับผมโดน เอ เค ใส่เข้าไปอือยาจือครับผมสวยงามได้คิวมาหนึ่งคิวครับผม มันโดดมาหยังล่ะโดดมาบ่ถึกมองตาเอกเสียครับผมมึงยาจือ ลาก่อนกันเลยทีเดียวจ้ามาผู้เดียวจังสี่มึง บอกเลยว่าบ่มีทางรอดอืม อัตราการรอดชีวิตเป็นศูนย์กันเลยทีเดียวเชียวครับผมนี่
ไปตรงนั้น
เอาละ ไปกันต่อตัว โอ้ยตรงนี้มีอะไรนี่มียาวะท่านผู้ชมเก็บไว้ก่อนเก็บไว้ก่อนมันต้องใส่มันต้องใส่ขออนุญาตเก็บยาก่อนแล้วกันโอ้ เอ ยู จี วะท่านผู้ชมนี่บอกเลยว่าแพทนี้มันเกรียนเด้ปืนนี้นะเอออาร์เนี่ยมันยิงรั่วแบบว่าไม่มีของแต่งอะไรเลยนะมันยิงปรดปรดโอ้ยบักฮานี่มันพันอ่ะอุ้ยพันอ่ะก็โอ้ยบักฮานี่อุ้ย
ไปตรงนั้น
โดนไปแล้วสองเม็ดครับผมจังหวะนี้ยังไงโอ้โหปักไอวอลไว้เต็มเลยว่ะแต่ว่าผมมีระเบิดสลายไอวอลจังหวะนี้ยังไงไปไหนโอ้ยพูดเดมันสีแลนนี้มันสีแลนนี้ตีลากอนครับผมลากอนมึงตายจ้อยมึงอย่าจีบโอ้ยมันแลนเขากูแล้วโอ้มึงเอาปะล่ะมึงเอาปะล่ะอุ้ยเต็มหัวเต็มหัวแบบนี้มึงเอาไหมล่ะเพื่อนออกมาได้แบบโอ้โหมันปักไอวอลมันสีไปใส่ละเพื่อนมันมันสีไปใส่เรียบร้อยแต่ครับผม โอ้โห ดองเทงกันเลยทีเดียวเชียวครับผมสวยงามโอ้ยมีอีกโตมีอีกโตมาอีกแล้วมาอีกแล้วโอ้มันมายังมายังโมมึงเตี๋ยโมมึงเตี๋ยเรียบร้อยแต่ครับผมเก็บเบิร์ดตีกันเลยทีเดียวจ้าอู้มึงจะเจอเดี๋ยว <laughs> ปากไอ้บอกเก็บของก่อนสวยงามได้การครับผมเออโอ้
เยี่ยมเลย เยี่ยมเลย
ของไหลของไหล เอาละเอา
ช่วยด้วย
เก็บหยังคักเนี่ยเท่อืมเก็บจนเบิดหมดแล้วจนเต็มกระเป๋าหมดแล้วเนาะเออมันยังสิมีแนวแบบว่า
ช่วยด้วย
ไปสู่เขาน่ะนะ เออทรัพยากรต้องพร้อมนะยากระสุนนี่มันต้องพร้อมเด้ แต่ว่าตอนนี้ลูกกระสุนลูกซองมันบ่ค่อยมีสันเด้เดี๋ยวนี้เออจังหวะนี้มันมาแล้วมาแล้วมึงเอาได้เพื่อนโอ้ย ยิงไม่ถูกครับผมยิงถืออยู่แต่ว่าปากไอ้ว่ามันจะไปแทะมันจะไปโอ้โหบ่ตายว่ามึงคือถึกจะมึงคือถึกแท้โอ้โหไม่ทันว่ะผู้ชม มันคือบ่ด่าว่าโดบักข้านี่ขังกูขังกูใจเย็นเดี๋ยวพันยาก่อนเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอโอ้นี่ไงนี่ไงนี่ไงมันทำอย่างนี้เออออกไปได้บ่ได้อู้เรียบร้อยโดนขังไอ้วอเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกทางไหนออกทางนี้ก็แล้วกันจ่อออกไปยังผมว่าจังหวะเด้มึงเอาได้ละมูเรียบร้อย ไปหวันหาวหลายบ่ มึงหาวหลายบ่จังหวะนี้โอ้โหมันวิ่งมาแล้วเพื่อนมันโอ้โหจูก่อนจูก่อนจังหวะนี้อ๋อโอ้บักคันนั่น มันสิไปใส่เรียบร้อยแตกอีกตัวหนึ่งมึงอย่าจุมึงอย่าจุกูบอกให้ขี้ข้อกันมามาผู้เดียวมันบ่ได้ดอก โอ้โหกระสุนเบิดห้าขวดากมึง ใจเย็นเย็นใจเย็นกระสุนลูกซองกับบ่มีได้บาทนี่โอ้เดี๋ยวปากไอ้บ่ปากไอ้บ่ แม่นบักฮานี่มีบ่เนี่ยโอ้โหลูกซองไม่มีมันโอ้รถกะระเบิดแม่มึงเอ้ยว่าสิขี่ ไอ้รถเป็นชุบโมโมกูตายเบิดเลยสามคนซุมหาขัวสูสูบ่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหยังมีแต่ตายอย่างเดียวเนาะสูเนาะโอ้ยเนาะ กระเป๋าเต็มไม่สามารถเก็บได้ว่าซั่นโอ้กระสุนลูกซองก็บ่มีบัดทีนี้โอ้ หาหัวมึงเอาไม่เป็นไรครับผมวิ่งไปแล้วกันนะผมพอจะถุยเพราะเพราะว่า เรามีเอ่อเอ่อที่โดดอยู่นะเออที่โดดแบบโดดฟิวฟิวไปนะเออไปเฮ้า ไม่เป็นไรเราก็ไปชุบเพื่อนก่อนแล้วกันนะผมวงยังไม่แรงเท่าไหร่นะครับผมอ่าแต่ถ้าวงนี้จบปุ๊บนี่ มันอยากแห้งเหรอเด้เออเอาไปเฮ้าผม มา อ่าอู้ซุปหมูเปิบเรียบร้อยเกิดเบิดครับผมนี่ มึงตายอีกนะมึงตายกูซุปบ่ได้เด้กูบอกไว้ก่อนเด้อซุปหาขัวสู เอาชีวิตรอดให้มันได้นะแม่เกี่ยมเอาชีวิตรอดนี่บ่แม่นมึงเกิดมาเปิบมึงก็ตายรอดเนาะ <laughs> ซุปหานี่ก็ได้เอาละครับมาไปก่อนเด้อบาทก็ดูมันมีคนบ่ล่ะเฮ้อ เดี๋ยวเบิ่งนี่ก่อนเออมันมีกระสุนลูกซองมานี่อยากได้โอ้มีกระสุนลูกซองพอดีเลยว่ะท่านผู้ชมโอ้สวยงามอุ้ยได้มาอีกแล้วโอ้ได้ประมาณเท่าไหร่เนี่ยโอ้ยี่สิบแปดนัดเอาได้การอยู่ พอได้ยิงอยู่ดอกอืมถึงว่าสิบ่เต็มกระเป๋าก็พอได้ยิงอยู่โอ้ยหน้าวงก็มีว่ะท่านผู้ชม เราจะวิ่งไปเฉยๆบ่ได้นะเราต้องแบบเนียนๆไปนะผมไม่งั้นหัวแตกโอ้มันใส่กันมันใส่กันเฮ้ยมีตัวว่ายน้ำมันว่ายน้ำโอ้โหมันทำไมไม่โดนตัวว่ายน้ำตัวว่ายน้ำนี่ยิงฟรีถ้าตายคือได้คิวเลยเอายังไงโอ้โหมันปักไอ้ว่ามันเร็วว่ะถ้ากระสุนไม่หมดนะเมื่อกี้บอกเลยว่าได้คิวฟรีครับผมจังหวะนี้มาแล้วครับผมหลบหลังต้นไม้มาจังหวะนี้โอ้ยบักฮานั่นมันอยู่โล่งๆมันอยู่โล่งมันอยู่โล่งโอ้ยคือตายยากแท้เรียบร้อยดาวหนึ่งดาวหนึ่งครับผมดาวหนึ่งไม่ใช่ดาวนี่เรียบร้อยดาวไปอีกหนึ่งครับผมแตกกันเลยทีเดียวเชียวครับผมจังหวะนี้โอ้โห ผมว่าต้องไปแล้วว่ะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปก่อนเด้อจังหวะนี้เขาวงก่อนจ้าวงเสือกแห้งแล้วโอ้โหดูดิวงแรงตันบ่เนาะตันบ่โอ้โหเกือบตายกูปักไอ้บอกกันโอ้โหใจเย็น มีเลือดเหลือสามสิบสองโอ้โหเกือบตาย ห้าขว เอาเอาเอาซ้ายแบบเฮ้ยตายแบบเฮ้ยมันจะไปเฮ้ยจังได้โอ้โหแตกจ้อยห้าขวบักได้ยิงมันวะกระสุนกระสิเบิดเหลือสามสิบหานัดเมียนกูเห็นยังบ่ได้เลยบัดนี้กระสุนเบิดเห็นไหมขนาดว่าเก็บมาเยอะๆนะเนี่ยกระสุนหมดเลยครับผมจังหวะนี้สองร้อยเฮ้ยบักฮานั่นมันสิไปไหนมึงเปิดมันเปิดมันเปิดมันจังหวะนี้โอ้โหไม่น็อกว่ะท่านผู้ชมกระสุนเหลือสิบสี่นัดว่ะ โอ้โหเอาไม่ลงจริงๆครับผมต้องชาร์จเอาแล้วนะตัวนี้นะโอ้มันสวนมันสวนเลยยิงกับเขาว่า ปืนหาไหมโอ้ยข้างหน้ามีวะเฮ้ยยังไงจังหวะนี้ปะเจาะโอ้โห เอาบลาโอ้ยผมเตรียมระเบิดมาแล้วผมเตรียมระเบิดมาแล้วยังไงจังหวะนี้หูเต็มหัวผมโดนไปสามสิบห้าผมจังหวะนี้ยังไงเอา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 บลาหือเอาระเบิดไปอีกกูมียังกูดึกใส่แม่เหมือดเลยโอ้โหเข้าหกว่ะ โอ้โหยังไงกูมีระเบิดนะกูมีระเบิดนะเพื่อนจังหวะนี้โอ้โหเรียบร้อยร้อยยี่สิบสามจังหวะนี้มึงไปไหนมึงไปแต่หูเต็มหัวแต่ไม่ตายผมเลือดมึงเท่าไหร่วะเรียบร้อยดาวมึงอย่าจื้อโอ้ยบักฮานี่มีโตชุบมันมีของชุบเรียบร้อยตาย ตายไปครับผมจังหวะนี้บอกเลยว่าไผ่ก็ได้ครับไผ่ก็ได้เก็บของโอ้ยบักฮานี่ทางพุ่นก็มีวะโอ้โหคนตอนนี้เยอะมากเอ้ยมันมาแล้ว ข้างหลังก็มีโอ้โหยังไงยังไงครับผมมึงจะเอามึงอย่าบ้ากูถือยังนี่โอ้โห มีดบินห้าขวดากมึงดึกถือหัวกูได้ได้ว่าเมียหัวแตกเลยโอ้มันมาสาดจ่อยห้าขวบบักฮานี่มันมามึงมาหยังมึงมาหยังเรียบร้อยดาวนึงครับผมจังหวะนี้ซ้ำทีมซ้ำทีมอุ้ยบ่ทันวะมันมาแล้วท่านผู้ชมมึงจะไปไหนไปก่อนละกูจังหวะนี้โอ้ติดติดโอ้เรียบร้อย โอ้โห ติดเหลี่ยมไอ้วอไปบ่ได้ตายจอยโอ้โหลืมเบิ่งหมูหมูกูตายตั้งแต่ยามไหนวะ โอ้โห โอ้ยกูละปวดหัว มีเหมือนไม่มีซ้ำกูเล่นผู้เดียวอรวดห้าขวดากมั้งเนี่ยเออ กำลังมีกดแมงหนึ่งสี่ซะบ่ กู อุกอังเอาครับวะเออเอายังไงฮะสองคนครับผม สองคน สองคนกับโอ้ยตายไปอีกนึงแล้วยังไงจังหวะนี้สองเท่าเอาบักคานั่นถึงยังแม่งถึงสไนดีวะ ยังไงครับผมจังหวะนี้บักคานี่มีลูกซองเอาเรียบร้อยตายจ้อยถึงระเบิดครับผมจังหวะนี้สับไออืมสับฟาร์มาสเข้าไปผมจังหวะนี้มีปืนอะไรโอ้โหฟาร์มาสกับทากอนครับผมจังหวะนี้แล้วอยู่ไหนหาบ่เห็นตาบ่มื่นบอกเขาอยู่ผู้นาล้างรถผู้นาโอ้ผู้นาผู้นาผู้นา เรียบร้อยโดนไปครึ่งหลอดครับผมพันยาบ่ พันยาไหมแพ้วครับแพ้วครับโอ้โหยาไม่พันด้วยโอ้ยพันแล้วอุ้ยยังไงฮะโดนสไน โดนสไนยิงไอ้วออุ้ยจังหวะนี้ยังไงปักไอ้วอไปสองอันแมนพันยาบ่แล้วบานที่นี่ ยังไงครับผมอืมกลัวมึงบ่ได้พันดอกห้าขวดโอ้ยยังไงครับผมจังหวะนี้พันได้หรือเปล่า พันได้หรือเปล่าโอ้มันพันอายุพันอายุโอ้ยแบดโอ้ยไอ้วอเบิดแล้วมึงตั้งสิ ตั้งแมงจนเบิดเอายังไงปาดเข้าไปจังหวะนี้โอ้โห damage เข้าไปเก้าโอ้จังหวะนี้ไงสับเข้าไปสับเข้าไปโอ้โห มีลูกซองแต่ไม่เล่นครับผมเล่นฟาร์มาร์โคตรตึงยังไงจังหวะนี้โอ้โหตายกว่าเบิ่งช่วงนี้เอายังไงจังหวะนี้เอาฟาร์มาร์ไปยิงกับลูกซองเรียบร้อยถือลูกซองรั่วยิงตายจ้อยห้าหัวดาก โอ้โห ปวดหัวหลาย เมื่อกี้นะแต่กูบ่ติดไอ้วอนะบอกเลยว่ามึงเบิด เบิดตีบอกซื่อๆซะอืม ห้าหัวดากมึงนี่ <coughs> ผิดพลาด ผิดพลาดทางเทคนิคอืมหันจังไดก็หันบ่ออกไหมหันจนสุดจอแล้วแม่มันยังติดอยู่ไหมโอ้ปวดหัวไหล เอาละครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอได้นัวอยู่แต่ว่าไม่ได้ที่หนึ่งว่ะโอ้ได้นัวซื่อๆห้าขวจัดไปสิบห้า kill assist หนึ่งครับผม damage ห้าพันเจ็ดร้อยสามสิบห้าเพื่อนฆ่าไปสองว่ะเฮ้ยฆ่าไปสองมาฆ่าในฆ่าไปศูนย์โอ้ยปวดหัวหลาย <coughs> เอาละครับสำหรับคลิปนี้ไม่มีละมากก็มาโชว์กรรมกากเกียนประมาณนี้ผมอ่าถ้า สำหรับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยละกันนะผมอ่าช่วงนี้เดี๋ยว จะมาทำคลิปจะพยายามทำคลิปแล้วบัดทีนี้นะเออ อืมเนื่องจากไฟหมดว่าซ่านหน้าขวเดี๋ยวหาไฟก่อนหาไฟมาสุมก่อนมันยังสิมีไฟเฮ็ด <laughs> เอาหาขวเอาสำหรับวันนี้คงต้องลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันครับผมแล้วเจอกันใหม่จ้าบ๊ายบาย